สำหรับวันนี้เราก็จะมาทำ ปลานะครับ จากใบมะพร้าวนะครับ อ่า ในขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมีหยิบมาหนึ่งใบหยิบปลาจะใช้หนึ่งใบนะครับ ก็จะมี เราจะใช้ก้านมันเห็นก้านไหมครับเราก็จะฉีกก้านใช่ไหมครับ หาตัวนะครับ สำหรับการที่ทำที่ทำนะครับ ฉีกคน อ่า เล็บจิกเข้าไปนะครับ เข้าไปในหาตัว ฉีกเลย เหมือนกันนะครับ ใช้ใช้ใช้มีดกับใช้นี่แต่ว่าขั้นตอนเรามีหลายอย่าง อันนี้ก็จะใช้แบบมือนะครับ เอามือจิกเข้าไปครับ ให้มันติดกับก้านใบเลยนะครับ ให้สุดเลยนะครับ โอเค เราก็จะได้ก้านนะครับ ที่เราได้มาเหมือนกันครับก็ใช้มีดโอนเหมือนกัน เป็นปมไว้นะครับ เหมือนขั้นตอนแรกเลย อ่า แล้วก็วางไว้ครับ เอาไว้ใช้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับสำหรับทำปลาหยิบมาหนึ่งใบก่อนครับ เข้าในตัวนะครับ แล้วก็วน หนึ่งรอบ หนึ่ง ระยะห่างให้ใกล้เคียงกันนะครับ ให้สมดุลกับความ ความห่างของมัน แล้วก็ระยะของใบให้มันใกล้เคียงกัน เอามือนิ้วชี้นะครับ สอดเข้าไปเป็นวงกลม สอดมาแล้วเป็นวงแล้ว เราก็สอดกลับไปครับ ให้มันอยู่ทางที่เราถนัดใช้มือใช้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่าต่อไปครับ อ่าใบต่อไปคือใช้ทางใหญ่นะครับ อ้อมอ้อมมาสอด สอดโค้งมานะครับ ให้มันเป็น โค้งไว้แล้วก็สอดเข้าไป สอดโค้งหนึ่งเข้าโค้งสองนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็จะ สอดข้างหน้าครับ ไปข้างหลังอ้อมมาสอดข้างหน้า แล้วก็สลับกันนะครับ โอเค แล้วก็สลับกัน เอาข้างหน้ามาสอดข้างหลัง นะครับ โอเคครับ จะได้เป็นปลาหนึ่งตัวครับ เป็นปลาชั้นเดียว ที่เราทำอันนี้แบบง่ายๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นปลาสอง มันจะเพิ่มอีกชั้นหนึ่งนะครับ โอเค จับ จับมือไหมครับ พาดเป็นคู่ขนานสองใบครับ พาดข้างบนก่อนนะครับ แล้วก็พาดข้างล่างเป็นคู่ขนาน เสร็จนะครับ แล้วก็พาดกลับมา พาดกลับมาในตัวปลานะครับ แล้วก็ใบ ใบข้างล่าง สอดขึ้นมาครับ ข้างบน โอเคครับ แล้วก็ดึงตัวปลาให้มีความสมดุลเท่ากันนะครับ ใกล้เคียงกัน แล้วก็กลับหลังครับ นี่ครับ จะมีเส้นทาง เราเอาพาดเข้าไปครับ เหมือนกับ เหมือนกับช่วงแรกเลย แล้วก็สลับกัน ปลาจะมีความซับซ้อนกว่าปูนะ ปูมันจะทางเดียวกัน อ่า โอเค สอดเข้าไป โอเคครับ อันนี้ได้คู่แล้วที่เป็นปลาชั้นเดียวนะครับ ต่อไปเราจะทำเป็นการต่อหางนะครับ เราจะใช้กรรไกรแซกนะครับ ตัดก่อน หนึ่งใบโอ้ยพอดี ตัดเฉียงนะครับ อ่า เราใช้ใบใบที่เราตัดเนี่ยจะทำเป็นต่อหางปลา อ่าอย่างนี้ครับจากการใช้ใบเสียบแบบแบบไว้นะครับ แบบนี้ คือว่าทำกันได้ง่ายๆเลย นะครับ แล้วก็สอดเข้าไป แล้วก็แม็กครับใช้แม็กหนีบ กะระยะให้ให้สวยงามนะครับแล้วก็แม็กหนีบกลางไว้ครับ แล้วสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะจะตัด ตัดเฉียงนะครับ โอเคเฉียงซ้าย ตามระยะความสวยงามนะครับผม แล้วก็ตกแต่งดึงซ้ายดึงขวาครับ ต่อไปก็จะเป็นการขั้นตอนใส่ไม้นะครับ เจาะเข้าไปใช้มือมือจิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ เจาะให้มันขาดแล้วก็หมุน หมุนตรงนี้นะครับ ให้มันให้มันขาดไว้ เราหมุนหมุนให้มันขาดเข้าไปครับ นี่ แล้วก็ดึงค่อยๆดึงนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ปลานะครับ อันนี้คือเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ